สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเป็นวันแรกนะคะของการเปิดภาคเรียนที่ 2 นะคะ เรากลับมาพบกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะนักเรียน เป็นอย่างไรบ้างคะในช่วงปิดเทอม นักเรียนได้ทบทวนการเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยบ้างไหมคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนนะคะเป็นเด็กดี มีการทบทวนความรู้อยู่สม่ำเสมอแน่นอนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิชาภาษาไทยในเรื่องของคำนามค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
คำนามและความหมาย สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟัง พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ ที่โรงเรียนเด็กๆต่างพากันมาเล่นเตะฟุตบอลในสนามหญ้าหลังเลิกเรียน คุณยายทำข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงน้ำดอกไม้ไว้ให้ก้องรับประทาน เนื่องจากตอนเช้ามีคนเอาข้าวเหนียวมูนมาให้คุณยายที่บ้าน วันนี้ก้องพาพัดมาที่บ้านด้วย เพราะต้องช่วยกันทำรายงานเรื่องประวัติสุนทรภู่ บ้านของพัดอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ปลูกต้นกระถิน พริก โหระพา กะเพรา แค และขี้เหล็ก พัดมีแมวแสนรักอยู่หนึ่งตัวชื่อมอม ปิดเทอมหน้าพ่อจะส่งพัดไปอยู่กับอาที่กรุงเทพเพื่อจะได้เรียนคอมพิวเตอร์ พัดดีใจที่จะได้มีเพื่อนใหม่ เรามารู้จักคำนามในเรื่องนี้กันนะครับ คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อ คน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ต่างๆครับ เริ่มจากคำเรียกคนได้แก่คำว่า เด็กๆ คน ยาย เพื่อน พัด อา คำเรียกพืชมีคำว่า มะม่วงน้ำดอกไม้ กระถิน พริก โหระพา กะเพรา แค ขี้เหล็ก คำเรียกสัตว์คือคำว่า แมว มอม คำที่ใช้เรียกสิ่งของคือ ฟุตบอล ข้าวเหนียวมูน คอมพิวเตอร์ คำที่ใช้เรียกสถานที่ได้แก่ บ้าน สนามหญ้า จังหวัดกาฬสินธุ์ กรุงเทพ เรามารู้จักกับลักษณะนามกันนะครับ ลักษณะนามคือหน่วยของคำนามคำนั้นๆ เช่น พัดมีเพื่อนใหม่ 2-3 คน คำว่าคนเป็นคำบอกลักษณะนามของคน พัดมีแมวหนึ่งตัว คำว่าตัวเป็นคำบอกลักษณะนามของแมว ที่บ้านอามีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง คำว่าเครื่องเป็นคำบอกลักษณะนามของคอมพิวเตอร์ แม่ซื้อข้าวโพดมาสองฝัก คำว่าฝักเป็นคำบอกลักษณะนามของข้าวโพด แม่ไก่ออกไข่วันละหนึ่งฟอง คำว่าฟองเป็นคำบอกลักษณะนามของไข่ไก่
ค่ะนักเรียนหลังจากที่เรานะคะเรียนรู้เรื่องคำนามไปแล้ว คุณครูนะคะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำค่ะ โดยนักเรียนนะคะ ลอกโจทย์นะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาไทยค่ะ แล้วก็เขียนหัวข้อตามที่คุณครูให้เลยนะคะ ส่วนท่านผู้ปกครองท่านใดนะคะ ที่สะดวกที่จะปริ้นได้เลยค่ะ เรามาดูอันแรกเลยนะคะ ให้นักเรียนคิดคำสองพยางค์ โดยพยางค์ที่1นะคะ ผสมด้วยสระอำค่ะ นักเรียนคิดถึงคำไหนได้บ้างคะ คุณครูคิดได้คำว่าน้ำตาลค่ะ มีคำอื่นอีกไหมคะ นักเรียนคิดคำไหนได้ เขียนเติมลงไปเลยนะคะ ให้ครบทั้งหมดค่ะ คำสั่งที่2ค่ะ ให้คิดคำสองพยางค์ พยางค์ที่2ผสมด้วยสระอา คุณครูใช้คำว่าอาหารค่ะ นักเรียนได้คำไหนคะ ทำเลยค่ะ คำสั่งที่3ให้นักเรียนคิดคำ3พยางค์ พยางค์ใดพยางค์หนึ่งผสมด้วยสระอะ คุณครูยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าประเทศไทยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ คิดคำที่มีตัวการัน คุณครูยกตัวอย่างคำว่าพระจันทร์ค่ะ และคำสั่งสุดท้ายค่ะ ให้คิดคำที่มีรอเรือ2ตัวหรือที่เราเรียกว่ารอหัน คุณครูยกตัวอย่างคำว่ากรรมการนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ผลงานของนักเรียนนะคะ ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวคุณครูเลยค่ะ แล้วเรา จะกลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ
น้องๆ ได้รู้จักกับคำนามและลักษณะนามไปแล้ว ก็อย่าลืมใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ